ตอนนี้ผมอยู่บนถนนลาดพร้าวนะฮะ รถติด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 ก่อนถึง101นะครับผม แต่รถติดอย่างไรนะครับ คุณมอเตอร์ไซค์ก็ไปได้นะครับนู่นด้านบนรถไฟฟ้านะฮะสำหรับคนที่ใช้ขนส่งมวลชนนะเรามีรถไฟฟ้าให้ไปนะครับรถไฟฟ้านี่ไม่ต้องเผชิญปัญหารถติดแบบนี้เลยล่ะครับผม ซึ่งผมก็ใช้รถไฟฟ้าทุกวันนะครับไปทำงานแม้สถานีเดียวผมก็นั่งรถไฟฟ้านะครับมันดีกว่าบนถนนลาดพร้าวเยอะเลย ซึ่งรถไฟฟ้าไปเพียง1นาทีนะครับก็ถึงนะครับผมแต่ ถนนลาดพร้าวรถติด10นาทีก็ยังไม่ถึงนะครับผมโอ้ my god เลยล่ะครับผม สมมติว่าถ้าใครแบบนั่งรถไปปวดขี้ปวดเยี่ยวนี่ทรมานเลยนะครับกว่าจะถึงยิ่งขับรถนะครับเราก็จอดลงไปไม่ได้เลยนะ เราต้องไปห้องน้ำนะครับผมกว่าจะถึงรถติดโอ้ยทรมานทรกรรมนะครับผมนี่ขนาดตรงนี้ก็ติดตั้งนาทีกว่าก็ยังไม่ไปนะครับ101ติดมาก ซึ่งบางทีก็ปล่อยแป๊บเดียวแล้วก็ติดยาว ลองดูครับผมจะผ่านไฟแดงข้างหน้าไปได้หรือเปล่าลองดูกันไปเลย ซึ่ง101นี้ก็ออกโพแก้วได้นะโพแก้วนะครับผมก็ไม่รู้ไปทางไหนก็ไปนู่นละมั้ง ตะวันนวมินทร์มั้งโพแก้ว โพแก้วโพคำนะ เราก็ไม่รู้เหมือนกัน ผ่านได้ครับผมแล้วอย่าเสือกเอ้ยไม่ใช่ อย่าตะลึ่ง ยูเทิร์นนะบางทีมันชอบตะลึ่งยูเทิร์นนะตรงนั้นมอเตอร์ไซค์ แบบพอรถมายังยูเทิร์นมันชิบปุ๊บเลยนะครับผม นั่นแหละ เรา บางทีคนแบบก็รีบร้อนนะเราก็รู้ว่าเขารีบร้อนแต่ว่าเราต้องเคารพกฎจราจรนะฮะ เพื่อความปลอดภัยของทุกคนนะฮะ ไม่ใช่ว่าเขามั่นใจว่าปลอดภัยแต่คันอื่นไม่ได้มั่นใจว่าจะปลอดภัยด้วยนะ จริงๆเนี่ยติดอีกแล้ว ซึ่งดูถนนนะครับถนนน่ะเขาตอนนี้เขาคืนผิวแล้วนะขาออกนะคืนผิวแล้วส่วนตรงที่ตรงกลางเขาก็จะ แบบ ปรับปรุงนะฮะก็เรียกว่าปรับภูมิทัศน์นะครับตรงเกาะกลางก็จะปลูกต้นไม้นะครับผมซึ่งบางช่วงของถนนลาดพร้าวปาก71ไปจนถึงรัชดาเขา ปลูกต้นไม้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูนะครับว่าตรง71ถึงรัชดาก็ปลูกต้นไม้ไปถึงไหนแต่ตอนนี้ฝั่งนี้ที่มาทางเดอะมอลล์เนี่ย เขามีดินดำๆอยู่ด้วยนะครับซึ่งดินดำๆเนี่ยแหละน่าจะเป็นปุ๋ยต้นไม้นะครับผม กะว่านะผมก็ไม่รู้เหมือนกัน น่าจะใช่แหละเพราะดินแดงงั้นต้นไม้ไม่ขึ้นหรอกครับแต่เราต้องใส่ปุ๋ยใส่อะไรให้ดินมันอุดมสมบูรณ์หน่อยๆแล้วก็เอาต้นไม้เป็นต้นมาลงดินนะครับ มันก็จะทำให้ มีอาหารนะครับต้นไม้ก็ต้องกินอาหารจากดินนี่แหละครับ ก็เหมือนกับถนนศรีนครินทร์นะครับที่ก็บอกว่าปรับภูมิทัศน์นั่นแหละครับ ถนนลาดพร้าวก็เช่นกันนั่นแหละ แต่ตรงนี้ก็ยัง ปิดการจราจรอยู่นะยังวิ่งได้2เลนอยู่ ต้องรอคืนผิวนะครับ เพราะตอนนี้ก็ทำผิวคอนกรีตแล้วครับ พอผิวคอนกรีตเสร็จก็ลาดยางมะตอยข้างบนนะครับ แล้วก็ตีเส้นทีนี้ก็เปิดได้ยาวเลย ก็อดทนกันหน่อยนะครับเพราะว่าเขา ทำไมคืนผิวช้าล่ะเพราะว่าเขาต้องมีงานระบบลงใต้ดินนะครับ บางส่วนก็ยังไม่เรียบร้อยก็ต้องทำให้เรียบร้อยนะครับ เพื่อที่จะ ระยะยาวนะครับจะได้ไม่มีปัญหานะครับผม น่าจะเป็นพวกสายไฟลงดินอะไรนะสายไฟลงดินก็ของรถไฟฟ้านะฮะ สายไฟลงดินของรถไฟฟ้านั่นเอง ซึ่งเราเห็นสายร้อยท่อกันอยู่ อันนี้เราก็ไม่รู้นะเขาทำยังไงต้องคนทำนะครับถึงจะรู้เราแค่คนดูเราไม่รู้หรอกครับ จริงจริงไหมเราก็ไม่รู้หรอกก็เหมือนบอกว่า ลูก มะนาวในกระถางปลูกยังไงวะถ้าเราไม่เคยทำเราก็ไม่รู้ไงแต่ถ้าคนเคยทำอ๋อมันเป็นอย่างนั้นเองจะรู้เลยอ๋ออย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นแต่เราไม่เคยทำเราก็ไม่รู้หรอก ก็เหมือนเนี่ยเขาเอาสายไฟลงดินนี่แหละเราก็ไม่รู้หรอกว่าเขาทำยังไงนะ ดูดิ เขามีงานตรงนี้เขาคืนผิวให้แล้วนะครับผม ซึ่งก็โล่งเลย ติดไม่ติด หรือเรามาปิดเลนกันแน่วะผมก็ไม่รู้เหมือนกัน หรือเราต้องออกนู่น อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ย จะตัดก็รถมาก็ตัดไม่ได้ ต้องรอกันต่อไปไป นะครับเห็นไหมดินดำๆครับที่ตรงเกาะกลางนั่นแหละ เขาจะ ปลูกต้นไม้นะครับผม เพื่อความเขียวกระจี้ กรุงเทพใจว่าไม่มีต้นไม้ต้นไม้เยอะครับผม ซึ่งฟุตบาทก็มีต้นไม้นะครับแต่ว่าก็ก๊าซคาร์บอนเยอะเหมือนกัน ประเทศไทยเป็นประเทศอุดมสมบูรณ์นะต้นไม้อะไรก็เยอะ ก็เรียกว่าทรัพยากรธรรมชาติใช้ได้เลยแหละถ้า คนไม่มุ่งแต่ทำลายถางป่าพื้นที่เพื่อจะไปทำประโยชน์ที่แบบไม่ได้มีต้นไม้สีเขียวนะครับผม ซึ่งฝุ่น PM ก็เกิดจากอะไรล่ะช่วงนี้ก็เผาไร่เผาอะไรพวกนี้แหละมันก็เลยทำให้มีฟันหมอกฟันขึ้นก็เลยมีฝุ่น PM นั่นเองนะครับผม ฝุ่นก็คือพวก กระเมากระมือเนี่ยนี่คันนี้ยูเทิร์นนะครับโอ้โหระยะใกล้เลยครับผม ตัดหน้าผมไปเฉย เฮ้ย เขาเก่งนะครับถือว่าเขาเก่งเขาเก่ง เราไม่สามารถที่จะทำได้ขนาดนั้นไปเราก็ไป ตรงนี้ก็มีรถยูเทิร์นนะครับเลยต้องดูกันดีๆนะครับผม คันนี้เขาจะเลี้ยวไหม ไปแล้วครับผม ติดยาวแน่เดี๋ยวรถบรรทุกมาแล้วครับผม ทีนี้ละ รถบรรทุกก็ไปก่อนครับผม เราไม่กล้านะผม ขวางหน้าแล้วครับตอนนี้ไป3เลนเลยครับรถบรรทุก3เลนเลยโอ้แล้ว ก็ไม่ใช่เลี้ยวทีเดียวได้นะรถบรรทุกต้องถอยอีก โอ้โห แล้วก็เลี้ยวอีก เอาสุดยอดเอาเลี้ยวเลยจ้า อีนี่ เมืองฟุตบาทสัตว์ บ้าแล้ว กูก็ลุ้นให้กูไปบ้างเถอะ เอาแท็กซี่นี่มันก็ไม่ยอมเว้ยเฮ้ย โอ้ชีวิต ดูสิกูไปแล้วมึง จะเอาอีกไหมเอาอีกไหมให้กูไปบ้างเถอะ จนก็เป็นวัน การกลับรถมันต้องมีความกล้าหาญนะแทงมาคนอื่นก็หยุดเองนะ แต่ถ้าว่าคนหยุดไม่ทันนี่ก็ไม่รู้หมูหรือจ่าแล้วครับผม ซึ่งตรงนี้ก็ใกล้จะถึงบางกะปิแล้วนะ พอถึงบางกะปิก็จะ หมดช่วงของถนนลาดพร้าวนะครับรถไฟฟ้าก็จะหมดช่วงเลยนะครับ ซึ่งถนนลาดพร้าวเนี่ยครับมีรถไฟฟ้ากี่สายแล้วครับเพื่อน กี่สายแล้วครับ2สายครับรถไฟฟ้าใต้ดินสายสีน้ำเงินนะครับเริ่มต้นจากสถานีพหลโยธินนะครับตรงลาดพร้าวแยกออกจากพหลโยธินนะครับ สถานีนั้นแล้วก็มาอีกสถานีหนึ่งก็ตรงสถานีลาดพร้าวนะครับก็จะอยู่หัวมุมถนนแรกถนนรัชดานะครับผมแล้วจากนั้นก็เชื่อมต่อโดยรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะครับสีเหลืองก็ยาวมาจนถึงบางกะปิเลยนะครับซึ่งเรียกได้ว่าถนนลาดพร้าวก็มีรถไฟฟ้าเกือบตลอดสายนะครับเพราะว่าพอไปบางกะปิก็เลี้ยวที่ตลาดบางกะปินะครับแล้วก็ข้างหน้าจากตลาดบางกะปิไปถึงแยกบางกะปิก็มีเป็นถนนลาดพร้าวอีกนิดหนึ่งก่อนจะเชื่อมกับเสรีไทยนะครับซึ่งอนาคตนะครับตรงแยกบางกะปินั่นแหละครับก็จะมีรถไฟฟ้าสายสีน้ำตาลรามอินทรานะฮะก็ไปจนถึงบ้านม้านะครับไปเชื่อมกับรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนั่นเอง บ้านม้าบอกไม่ใช่นี่ไม่รู้เหมือนกัน ตรงนั้นแหละ ที่ออกไปเชื่อมลำสาลีนะครับ ซึ่งก็ อนาคต เชื่อมกับสายสีส้มด้วย เรียกว่าอนาคตรถไฟฟ้าเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ซึ่งรถไฟฟ้าหลายสายนะครับ เราก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเกิดในยุคสมัยรัฐบาลของลุงตู่นั่นเอง นะครับผม แต่ว่า ความจริงรถไฟฟ้าเขาก็มีแผนมา 20 ปีแล้วแหละ ว่าจะทำสายนั้นสายนั้นแต่อยู่ที่ว่ารัฐบาลไหนจะอนุมัตินั่นเอง เพราะการอนุมัติมันต้องมีงบประมาณด้วยครับว่าเอางบประมาณมาจากไหนที่จะสร้างนั่นเองล่ะครับผม ซึ่งเริ่มแรกนะครับ รถไฟฟ้าเนี่ยจะมีตั้งแต่สมัยนู่นปี 2532ถึง33 มั้งรถไฟฟ้าวาลาลินอ๋อ 2527 ครับ รถไฟฟ้าวาลาลินนะฮะแต่เพราะว่า พอเริ่มลงมือสร้างจริงๆนะครับ ก็ประสบปัญหา การเงินนะครับ ก็เลยสร้างไม่เสร็จนะครับ ก็เลยค้างตึงทั้งที่โอ๊ควิลและก็ตรงที่ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ นั่นคือเป็นซากของรถไฟฟ้าวาลาลินนะครับผม ซึ่งปัจจุบันที่ตรงข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาก็เป็นไอ้นั่นแหละครับ เป็นสวนลอยฟ้านั่นเอง เรียกว่า ประเทศไทยเราก็พัฒนา มาไกลเหมือนกันนะครับ จากปี 30 อันนี้ก็ 60 30 กว่าปี มีรถไฟฟ้าหลายสายเลยนะ จากไม่เคยมีนะครับ ก็ปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บเพราะพอสร้างได้สักสายหนึ่งสายต่อไปก็จะมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ เรียกว่าฝีมือมาแล้วนะครับ พอทำเป็นก็ทำเรื่อยๆแล้วยังอีกหลายสายนะที่กำลังก่อสร้างอยู่สายสีม่วง ด้านใต้นะครับ ที่มาเชื่อมจากเตาปูนไปนู่นหรือเปล่า นั่นแหละ ที่เชื่อมไปทางราชอะไรวะราชบูรณะอะไรนู่นกำลังก่อสร้างกันอยู่นะฮะผม แล้วก็สายสีส้มที่รอเดินรถกันอยู่ ส่วนสายที่กำลังเปิดอยู่ตอนนี้ก็คือสีชมพูนั่นเอง ซึ่งเปิดให้แล้วนะครับ แต่ยังไม่ เสียค่าบริการยังฟรีจนถึงสิ้นปีแล้วสีชมพูนะ จากมีนบุรีไปจนถึงนนท์นั่นแหละครับ โอ้โห รถไฟฟ้า เรียกว่า สายสีเหลือง สายสีส้ม สายสีชมพู และสายสีน้ำตาลนะครับ เป็นการเชื่อมกรุงเทพฝั่งตะวันออกนั่นเอง เข้ากับโซนในเมืองนะครับ ซึ่งเรียกว่า พัฒนากันไกลเลยล่ะครับผม นะรถข้างหน้าเห็นไหม เขียนว่าคนล้างไปซาอุนะครับผม คนล้างไปซาอุใครล้างวะ เนี่ยครับข้างหลังอะคนล้างไปซาอุว่า ซาอุดี ซึ่งข้างหน้าที่รถไปจู้ๆน้อยว่าทำไมเราไม่ไป เพราะตรงนั้นคือเป็นสะพานข้ามแยกบางกะปินั่นเอง สะพานข้ามแยกบางกะปิ ก็คือเนี่ยจากถนนลาดพร้าวไปลงเสรีไทยตรงนี้ได้นะครับผม ถ้าเราจะไปฝั่งนู้นโดยไม่เลี้ยวตรงถนนศรีนครินทร์หรือแอปปิแลนด์หรืออะไรพวกนี้ หรือแยกบางกะปิเราก็ ข้ามสะพานไปลงนู่นเลยยาวเลย ซึ่งส่วนมากรถก็ ไม่ได้ไปตรงนั้นนะครับ เนี่ยครับรถก็ไปแถวแยกนี้แหละครับ ซึ่งตอนนี้ก็ติดน่าดูเลยครับผม ติดน่าดูน่าดูนะครับผม นี่ผมติดตรงนี้น้ำมันหมดไปขีดหนึ่งแล้วครับผม โอ้โห กินน้ำมันเยอะเลยครับรถ สมัยนี้ก็ใช้รถนู่นแล้วนะครับ รถไฟฟ้านะ แต่เราก็ดันซื้อรถน้ำมันว้าวุ่นกันเลยทีเดียว เราก็อยากรู้เขาไปไหนวะคันนี้ เธอไปไหนวะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เนี่ยครับ นี่คือสถานีบางกะปิเป็นสถานีสุดท้ายของรถไฟฟ้าสายสีเหลืองบนถนนลาดพร้าวนะ ซึ่งจะสูงเลยนะ เพราะว่าตรงนี้ ข้างล่างก็เป็นสะพานข้ามแยกบางกะปินะรถไฟฟ้าสายสีเหลืองไปแล้วนะครับผม นำหน้าเราไปแล้ว2ขบวนแล้วครับตอนนี้ ซึ่งวันปกติก็10นาทีต่อกระบวนนะครับผม ถ้าชั่วโมงวิ่งด่วนก็5นาทีต่อกระบวนนะฮะ เพื่อ ก็เรียกว่าสัมพันธ์กับคนใช้บริการนั่นแหละชั่วโมงที่ผมคนใช้เยอะก็ต้องเนาะ มาทีๆหน่อยแต่ถ้าคนใช้น้อยก็นานๆมาทีนะครับผมเพราะถ้ามาบ่อยๆแล้วมันก็ต้องใช้น้ำที่ไฟฟ้านู่นเปลืองงบประมาณนะครับตัวนี้ก็เป็นแยกแอปปี้แลนด์นะฮะเนี่ย เห็นไหมสะพานข้ามแยกบางกะปินะครับเป็นโครงเหล็กนะครับ ซึ่งเขาใช้ทั้งเสาเขาและก็เสาของรถไฟฟ้าเชื่อมครับเป็นแบบเชื่อมแบบนี้เลย และฝั่งนู้นนะครับก็เป็นสกายวอล์กที่เขาทำแล้วเสร็จนะครับผม เปิดเข้าเดอะมอลล์นะครับผม แล้วก็จากเดอะมอลล์ก็เชื่อมกันไปเลยครับผม ตอนนี้เราจะไป โลตัสนะฮะผมจะไปโลตัส นะครับผม รถก็ติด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  แฮปปี้แลนด์สายหนึ่งนะครับผม ติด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 ตรงนี้ถ้าคืนผิวจราจรก็น่าจะช่วย ปัญหารถติดได้หน่อยเนาะ ก็มี2 ราม 3 เลน ตอนนี้ก็บีบอยู่ละ2เลนก็มันก็ติดหน่อยๆนะผม ความจริงนะ ไป ทางเดียวกันก็ไปคันเดียวกันก็ได้เนาะ แต่เราก็ไม่กล้ารับใครไม่รู้ใครนะครับขึ้นรถมามันก็อันตรายเนาะเกิดเป็นคนจี้ขึ้นมาทำไงเนาะ ใช่ไหม ไปกันต่อนะผม เนี่ยติดนานเหมือนกันนะตรงนี้ บางทีมันติดนานนะแยกแฮปปี้แลนด์เนี่ย ปล่อยแป๊บหนึ่งติดนานจึ๊กเงี้ย คือปล่อยไม่สัมพันธ์กันเลยทำให้รถติด นานเลยฮะ แล้วข้างหลังก็บีบแตรมึงจะบีบทำไมเราก็ไปบ่ได้นี่ มึงก็เห็นไหมรถติดไฟแดงมึงก็บีบแตรมึงบ้าหรือเปล่า มึงเป็นอะไร ให้กูเหาะขึ้นไง มันงึดมันงึด มันก็ดูด้วยสิรถติดมันจะบีบไปได้ไงเรา เขาก็เต็มที่แล้วก็ไม่ได้ว่าจอดแบบ ปะลุกปะเล็ก แบบขวางอยู่ไม่ได้ขวางสักหน่อย แปลกเนาะ คนเรา แต่เราจะเปิด กระจกรถนะเดี๋ยวมันได้ยิน คนเราเลือดร้อนมันยิงปุ้มป้ามมาทำไงล่ะ ไม่ใช่สู้เปิดประตูด่าเลยมันก็ปุ้มป้ามมาแล้วก็เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ เจ็บละสิไป ตอนนี้ ไอ้ห่านี่ ไม่ไปหรอก มันก็จะเลี้ยวอยู่เลี้ยวไม่ได้สิ ให้เราไปก่อนได้ไหม ตอนนี้เราก็ ไปทางนี้แล้วกัน ติดยาวแล้วตอนนี้เราก็ต้องหาทางเบียดให้เข้าได้ โลตัสแล้วกัน ตอนนี้เราหาทางเบียดให้เข้าได้โลตัสตรงนี้แหละ ช่องทางที่จะเบียดได้ ถึงเราเห็นสกายวอล์กคืบหน้าไปเยอะแล้วนะ นั่น ก็ยังพูดเรื่องสกายวอล์กได้อีกเนาะ แต่เราต้องดูรถข้างหน้านะครับเนี่ย ตอนนี้เราหาทางที่จะเข้าเลนในก่อนนะครับผม ถ้าเราเข้าเลนในได้เราก็เข้าโลตัสได้นั่นเองนะครับผม เข้าเลนในได้แล้วครับ ตอนนี้เราก็เข้าโลตัสได้แล้ว นั่นเห็นไหม ข้างหน้าก็เป็นตลาดบางกะปินะครับซึ่งเป็นจุดสิ้นสุดของรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนั่นเอง ตอนนี้เราก็ไปบางกะปิไป โลตัสกันก่อนนะครับผม เราไปซื้อของโลตัสกันนะครับผม โลตัสบางกะปินั่นเอง คนก็กำลังทำ ก็เรียกว่าสกายวอล์กกันอยู่นะผม ถือว่าเขาเป็นคนที่แบบ คนที่ไม่ใช่ เป็นหน้าที่ที่แบบสุดยอดนะ อากาศเมืองไทยร้อนร้อนเขาก็ทำงานนะใส่เสื้อแบบรัดกุมเลยอ่ะน่าจะร้อนได้ที่เหมือนกันนะ ก็เหมือนตอน ผมอยู่บ้านนอกครับเกี่ยวข้าวโอ้ยแดดก็ร้อนน้ำร้อนนะแต่ว่า เมื่อเป็นหน้าที่เราก็ทำไปได้นะครับมันก็ไม่ได้ร้อนแบบ พอใส่ปักปักมันก็ชินร่างกายเราก็สามารถปรับได้แต่มันก็ร้อนแหละแต่ก็ปรับได้ หน้าที่ก็สำคัญ เหมือนเกี่ยวข้าวนะครับร้อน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 แต่ก็ทนตัวดำเกียมจ้ะ ชีวิตเอา พอหนุ่มก็เนาะ มันก็ตัดหน้าเราเฉย ไปเถอะ ครับผม ซึ่งสกายวอล์กก็ทำจากนี่จากสถานีบางกะปินะป่านเดอะมอลล์ป่านน้อมจิตแอปปี้แลนด์ซึ่งตรงนี้ก็เลี้ยวเข้าไปในห้างได้นะแล้วก็ มาต่อนะครับตามถนนลาดพร้าวเลยตามใต้สะพานข้ามแยกบางกะปินะครับไปจนถึงหน้าตลาดบางกะปิเลยนะ นี่ตรงนี้ก็เป็นจุดทางแยกเลยจะแยกไปสถานีลำสาลีก็ได้ ซึ่งจะมีลานสกายวอล์กกว้างๆเลย แล้วก็เราก็แยกไปจะเดินไปสถานีลำสาลี หรือไม่มีใครก็หรอกถ้าลงสีเหลืองก็ไปลงนู่นเลยแต่บางคน เดินมาจากเดอะมอลล์ครับจะไปต่อรถไฟฟ้าสายสีส้มก็เดินสกายวอล์กไปเนี่ยไปลำสาลีก็ได้ไม่ต้องขึ้นรถไฟฟ้าตรงนี้นะครับผมแล้วก็ไปต่อรถไฟฟ้าสายสีส้มเลย ก็เข้านั้นได้เลยทีนี้ ก็ไปรถไฟฟ้าสายสีส้มหรือว่าจะไปนิด้าไปวัดศรีบุญเรืองก็เดินไปตรงตามใต้สะพานข้ามแยกบางกะปินะครับก็ไปถึงแน่นอน ตอนนี้เราก็เข้าโลตัสก่อนเด้อ แต่คนก็ข้ามไปตลาดกันนะ เราก็ระวังระบึงหน่อย เราก็เลี้ยวเข้าไปนะครับค่อยๆเลี้ยวนะผม ไม่ต้องรีบ เราก็ค่อยตีวงนะครับผม บางคนว่าหมุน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 แบมโครมตรงกรอบฟุตบาทแล้วครับ มันไม่ได้เราต้องกะจังหวะนะครับ เนี่ยนะ แล้วก็ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็เราก็รับบัตรนะครับผม ครับเราก็รับบัตรแล้วเราก็ไปต่อเลยครับผม ไป ต่อเลย เราก็ต้องผ่านหน้า เนี่ยครับ หน้าโลตัสนะครับผม เพื่อจะขึ้นโรงรถนั่นเอง ลักกี้ลักกี้ซุกี้นะครับ น่าจะแข่งกับตีน้อยหรือเปล่าสีแดงๆคนเยอะมากเหมือนกันราคาก็ไม่แพงนะราคาพอๆกับตีน้อยแหละแต่เป็นของอยู่ในห้างไง พออยู่ห้างมันก็เย็นสบายคนก็ไม่นี่นะครับ ตรงนี้ ข้างหน้าเราก็จะเห็นลานไอ้มุมจอครับเป็นสกายวอล์กที่เชื่อมเข้าโลตัสนะครับผม ซึ่งสกายวอล์กก็ทำเชื่อมได้หมดเลยครับผม ไปตอนนี้เราไปโลตัสกัน ไปหาที่จอดรถโลตัสกันดีกว่า เดี๋ยวเราก็เดินห้างไปซื้อของกันต่อนะครับผม ซึ่งถ้าเราจับตรงไปนะฮะเราก็จะออก ถนนแอปปี้เลนนะฮะแล้วก็ไปแยกแอปปี้แลนด์หรือไปถนนนวมินทร์ก็ได้นะครับตรงไปทางนี้ครับผม ซึ่งเราก็เผื่อรถติดตรงโน้นนะครับเราก็ลดปัญหารถติดตรงนี้ได้ก็ไปทางลัดก็เรียกว่าทางลัดนะครับผม เนี่ยไปตรงยาวเลยครับยาวไปเลยยาวยาวยาวกว่ายาวยาวกว่ายาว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 เนี่ยไปเล่ตะดงแม่เนื้อตองไปเล่นั่งลุงกลับมาต้นปะต้นกรุงใจปะตุงนุ่งโจงกระเบนว่ะ แม่ เดี๋ยวเราก็เลี้ยวนะครับผม เราก็จะเลี้ยวเข้า ที่จอดรถกันนะฮะ ซึ่งจะเลี้ยวตรงนี้ก็ได้นะครับเพราะจอดรถข้างล่างนะแต่เราจะขึ้นข้างบนเราก็เลี้ยวอันตัดไปเลย ขึ้นทางนี้เลย สวนมันแม่งเลย โอเค ขึ้นแล้วก็ ระวังนี้ครับตรงนี้เป็นโค้งครับผม แล้วก็ฟืบแล้วก็เลี้ยวเลี้ยวผมเลี้ยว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 แล้วก็เลี้ยวเลี้ยวแบบเลี้ยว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 ตามไปเลยโอ้ที่จอดเยอะแยะเลยจอดตรงไหนก็ได้เลย แล้วก็จอดที่โล่งๆเลยครับเราก็อย่าไปจอดที่แบบคนเยอะนะครับผม จอดไหนก็ได้ที่โล่งๆครับผม ไปครับ ว่าจอดตรงไหนดีอะ เนี่ยเราก็จอดตรงนี้ก็ได้มั้ง ตรงนี้ไหม ตรงนี้ไหม ตรงนี้ก็ได้เนาะ เข้าจอดนี้เลย เอาคนนี้ มาแล้วเว้ย มันก็เยอะเนาะ ไม่เอาดีกว่า คนเยอะอยู่เนาะ พลาดแล้วครับผม ตอนนี้พลาดแล้วครับรถติดเยอะแล้วครับ หาที่จอดใหม่ดีกว่า ผมเลี้ยวตรงนี้ก็ได้นะแต่ว่า แค่นี้ก่อนนะครับบ๊ายบาย